พุทธสวัสดีครับ ผมอาจารย์พรหมยานรัตนยานพิโมกนะครับ ผู้คิดค้นศาสตร์แห่งไพ่พรหมญาณครับ วันนี้นะครับต้องบอกว่ามีข่าวดีสุดๆครับ หลังจากที่เราติดตามคำทำนายโควิด สิบเก้า หนึ่ง ปีเต็มๆ หลายคนนะครับ มีความเชื่อมั่นในคำทำนายของผมเกี่ยวกับโควิด สิบเก้า ว่าจะเป็นจริงนะฮะและสิ่งที่มันเกิดขึ้นเดือนชนเดือนนั้น ถือว่าเป็นปรากฏการณ์ใหม่ของการพยากรณ์ด้วยไพ่พรหมญาณศาสตร์ศักดิ์สิทธิ์แห่งสยาม ที่มีความแม่นยำชัดเจนตรงไปตรงมาอย่างน่าอัศจรรย์ วันนี้ที่บอกว่าเป็นข่าวดีเพราะว่าเพิ่งติดตามข่าวจากสบคนะครับ ในเรื่องของกำหนดกฎเกณฑ์เกี่ยวกับการ จัดงานเทศกาลปีใหม่หรือเคาท์ดาวน์นั่นเองนะครับ ทุกคนจะเห็นนะว่าผมเคยทายเรื่องโควิด สิบเก้า ไว้เมื่อวันที่ ยี่สิบสาม ธันวาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับ ปัจจุบันนี้เข้าสู่เดือนธันวาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ หนึ่ง ปีเต็มๆครับ สิ่งที่ผมลุ้นมากๆคือ ผมเคยทายเอาไว้ว่าเมื่อก้าวเข้าสู่เดือนธันวาคมนะครับ โลกจะนับหนึ่งใหม่ ประเทศไทยจะมีโอกาสเปิดประเทศ และมีงานเฉลิมฉลองนะครับ งานเคาท์ดาวน์งานปีใหม่ แน่นอนหลังจากที่เราเจอวิกฤตโควิด สิบเก้า และพิษเศรษฐกิจกระหน่ำทำให้ไม่สามารถจัดงานสนุกสนานรื่นเริงได้ ตลอดระยะเวลา สอง ปี ผมเคยทายไว้นะครับว่าเราจะมีงานเคาท์ดาวน์งานปีใหม่แน่นอน แต่มันจะมีเรื่องของระเบียบกฎเกณฑ์เข้ามาควบคุมทำให้อาจจะสนุกสนานไม่ได้เต็มที่ นี่คือคำทำนายที่เกิดขึ้น หนึ่ง ปีเต็มๆนะครับ นายกเผยนะครับ สบคนะครับ เคาะจัดงานปีใหม่ได้ ย้ำยึดมาตรฐานโควิด free setting นะฮะ เร่งฉีดวัคซีนให้เร็วที่สุดก่อน เริ่มเทศกาลปีใหม่อ่า เฮลั่นนะครับ บิ๊กตู่นะครับ นั่งหัวโต๊ะสบคเคาะจัดเคาท์ดาวน์ปีใหม่ได้ แต่มีเงื่อนไขเห็นไหมฮะ ต้องฉีดวัคซีนนะฮะ หรือต้องได้ วัคซีนครบสองเข็มนะฮะ หรือต้องมีการตรวจนะครับ โควิดก่อนเข้างาน ไฟเขียวจัดปีใหม่ ท้ายที่สุดแล้วนะครับ วันนี้ผมจะบอกเลยว่า ไม่กระทบแม้เจอโอไมครอนนะ ททท.เดินหน้าท่องเที่ยวตามแผนนะครับ เคาท์ดาวน์ปีใหม่ ที่สุดของข่าวดี ในปีนี้ผมต้องบอกเลยว่าผมรอวันนี้มานานนะครับ และจะรอร่วมเฉลิมฉลองกันอีกทีหนึ่งนะครับ ในวันเคาท์ดาวน์ที่จะมีการจุดพลุผมจองโรงแรมไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ ผมจะไปถ่ายภาพบรรยากาศที่จะตอกย้ำความแม่นยำของไพ่พรหมญาณว่าทายได้อย่างไรหนึ่งปีเต็ม และเชื่อไหมครับว่าสองปีผ่านมาเนี่ยกระแสของคำทำนายหลายๆกระแสนะครับทายสวนทางกับผมหมดเลยนะฮะไม่มีคำทำนายไหนในประเทศนี้ที่พูดถึงการจัดงานปีใหม่สิ้นปีที่พูดถึงงานเฉลิมฉลองสิ้นปีที่พูดถึงการเคาท์ดาวน์สิ้นปีเหมือนไพ่พรหมญาณแต่สิ่งที่สุดแล้วนะต้องบอกอย่างนี้ครับว่าผมก็เชื่อว่าสิ่งที่ผมทายไว้นั้นครับหนึ่งปีเต็มเนี่ยได้รับผลตอบรับดีมากในเรื่องของกำลังใจที่ให้ผมนะฮะเช่นเดียวกันกับหลายคนที่ส่งข้อความมานะครับและบอกว่าอาจารย์เชื่อไหมว่าหนึ่งปีที่ผ่านมาเนี่ยผมนะฮะได้ให้กำลังใจจากคำทำนายโควิด สิบเก้า และเขายืนหยัดขึ้นมาต่อสู้ได้อย่างมีความสุขนี่ก็อีกรายการหนึ่งของเกลือวันเดอร์นะครับผมเคยทายไว้นะครับโดยมีหลักฐานอ้างอิงชัดเจนมากนะครับเกลือวันเดอร์ผมไปออกประมาณวันที่น่าจะประมาณเดือนสิงหาคมต้นต้นสิงหาคมนะครับซึ่งในตอนนั้นเนี่ยกรกฎาสิงหาเนี่ยมันเป็นเดือนที่มีการติดเชื้อเดลต้าและคนคนล้มตายระบบสาธารณสุขเนี่ยล้มเหลวมากๆคนไม่ได้วัคซีนกันเยอะแยะมากมายตอนนั้นก็มีกระแสการทำนายนะครับว่าเราจะเจอเรื่องของประตูนรกแตกคนไทยจะล้มตายข้างถนนและคนจะล้มตายเป็นเบื่อเป็นใบไม้ร่วงตั้งแต่เดือนกรกฎาสิงหาและกันยาสามเดือนติดนั่นคือสิ่งที่ทำให้คนไทยนี่จิตใจหดหู่มากๆมีผมคนเดียวนะครับที่ไปออกรายการเกลือวันเดอร์ในต้นเดือนสิงหาคมและผมพูดอยู่เสมอนะครับว่าหลังจากวันที่ ยี่สิบ สิงหาคมสถานการณ์โควิด สิบเก้า จะไม่มีการล้มตายกันหนักหนาสาหัสอย่างที่ทุกคนกังวลแต่ผมจะย้ำไปบอกว่าหลังจาก ยี่สิบ เมษสิงหาไปแล้วเนี่ยเราจะดีขึ้นตามลำดับกันยาจะผ่อนล็อกดาวน์ได้และตุลาจะควบคุมได้ค่อนข้างดีนะครับซึ่งสิ่งที่ทายมาทั้งหมดเนี่ยมันสวนกับสิ่งที่ทุกคนเคยได้ยินได้ฟังนะครับจากคำทำนายหลายๆทางซึ่งผมต้องบอกเลยนะครับว่ามีผมคนเดียวที่ทายให้กำลังใจและชวนให้ทุกคนนะครับลุกขึ้นมาเข้มแข็งอดทนพอท้ายที่สุดเมื่อผ่านพ้นเดือนตุลาไปแล้วพฤศจิกาก็จะเบาบางขึ้นและธันวาเราจะได้กลับมาเฉลิมฉลองกันผมยังพูดอยู่เสมอนะรอเถอะอย่าเพิ่งตาย อดทนอีกนิดนึงเมื่อพ้นเดือนธันวาคมแล้วเราจะเริ่มนับหนึ่งใหม่อย่างมีความสุขกายสบายใจและจะไม่ค่อยกังวลกับโควิด สิบเก้า นะครับที่สำคัญเราจะร่วมเฉลิมฉลองปีใหม่ด้วยกันแน่นอนสำหรับปีนี้นั่นคือสิ่งที่ผมทายไว้และให้กำลังใจพวกคุณมาตลอดสิ่งที่เกิดสังคมของศาสตร์พรหมญาณพยากรณ์ตอนนี้ต้องบอกว่ามันเกิดสังคมที่ให้กำลังใจซึ่งกันและกันผมเองได้รับคำชื่นชมจากลูกเพจนะฮะว่าโอ้โหอาจารย์เชื่อไหมหนึ่งปีที่ผ่านมาเนี่ยเอาคำทำนายของอาจารย์นี่แหละมาเป็นกำลังใจที่จะลุกขึ้นสู้ใหม่เป็นเรื่องที่ทำให้ทุกคนมีความสุขและมีกำลังใจในการใช้ชีวิตมากยิ่งขึ้นและนี่คือคำทำนายของโควิด สิบเก้า ที่ชัดเจนมากจากศาสตร์ไพ่พรหมญาณคราวนี้หลายคนนะครับยังกังวลอยู่นะฮะว่าเอ๊ะอาจารย์แล้วโอไมครอนมันจะทำให้เราล็อกดาวน์อีกไหมคุณลองตามคำทำนายผมนะเมื่อเห็นชัดแล้วนะผมย้ำอีกทีนะวันนี้ผมมาย้ำคำทำนายผมว่าถ้าเดือนธันวาคมที่จะเกิดขึ้นมันกำลังจะมีการประกาศให้เฉลิมฉลองและผ่อนคลายและเขาดาวจัดงานรื่นเริงได้ตามคำทำนายที่ผมพูดไว้หนึ่งปีเต็มๆนั่นก็หมายความว่าสิ่งที่ผมจะทายต่อไปนี้อีกสามเดือนข้างหน้าก็มีโอกาสที่จะมานั่งลุ้นกันว่าจะเป็นจริงหรือเปล่าเดือนที่ผ่านมาผมเชื่อว่าคนจิตตกอีกรอบหนึ่งนะครับหลังจากที่มีกระแสข่าวว่าโควิด สิบเก้า จะกลายพันธุ์และทำให้คนล้มหายตายจากติดเชื้อกันทั่วประเทศและจะตายกันนะครับข้างถนนคนไทยจะตายกันอีกมากเลยนะฮะในเดือนพฤศจิกายนเป็นต้นไปผมก็ยังยืนคำคำทำนายผมนะว่าผมไม่เห็นสิ่งนั้นผมเห็นแต่ว่าต่อไปนะครับเรื่องของโควิด สิบเก้า มันจะมียาวิธีการรักษาการป้องกันและทุกคนจะรู้จักเรื่องของการดูแลรักษาสุขภาพให้รอดพ้นจากโรคภัยไข้เจ็บนี้ไปได้และโควิด สิบเก้า นั้นก็มีโอกาสที่จะกลายพันธุ์เป็นแค่ไข้หวัดธรรมดาครับไม่ได้กลายพันธุ์เป็นมหันตภัยร้ายฆ่าชีวิตคนไทยอย่างที่เรากลัวกันฉะนั้นอย่าเพิ่งกังวลผมย้ำคำทำนายผมอีกทีหนึ่งนะเมื่อเดือนธันวาคมที่จะเกิดขึ้นนี้ถูกต้องตามที่ทายไว้ว่าจะมีการเฉลิมฉลองงานปีใหม่แล้วเดือนมกราคมผมเชื่อว่าจะมีการเปิดการเดินทางทั่วโลกตามสเต็ปตามความมั่นใจของแต่ละประเทศในเดือนเมษายนนะครับปี สองพันห้าร้อยหก สิบห้า ผมเชื่อว่าดวงเมืองไทยเปลี่ยนแล้ว ดวงโลกเปลี่ยนแล้ว เราจะ มีความสุขพ้นทุกโศกโรคภัยจากโควิด สิบเก้า เพราะผมเชื่อว่าถึงตอนนั้น โรค โควิด สิบเก้า จะกลายเป็นแค่ไข้หวัดธรรมดา ที่มียาและวัคซีนที่รักษาหายได้ไม่อันตราย และจะกลายเป็นโรคประจำถิ่นนะฮะหรือโรคประจำ ชาตินั้นๆที่ทุกคน ติดก็กินยารักษาหายไม่ใช่อันตรายถึงชีวิตอีกต่อไป เมื่อเรารอมาได้หนึ่งปีเต็มนะครับ ผมเชื่อว่าอีกไม่กี่เดือนหรอกครับมกราคมกุมภามีนาเมษาห้าเดือน เราจะรู้แล้วครับว่าชีวิตของคนไทยจะเริ่มต้นนับหนึ่งใหม่ แบบมีความสุขกายสบายใจ ไร้ทุกข์ไร้โศกไร้โรคไร้ภัย และมีกำลังใจที่จะใช้ชีวิตต่อไปในอนาคตได้อย่างสมบูรณ์ครับ นี่คือคำทำนายเกี่ยวกับโควิด สิบเก้า ตลอดปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ และกำลังเกิดขึ้นจริงในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า อย่างน่ามหัศจรรย์ ผมออกมาตอกย้ำคำทำนายนะครับ เรื่องเกี่ยวกับการเปิดประเทศและการเฉลิมฉลองเคาท์ดาวน์ปีใหม่ของคนไทย ที่ ทุกคนยังกังวลกับเรื่องของโอไมครอน ก็จะทำให้คุณนั้นไม่ต้องทุกข์ร้อนและมีความสุขกับชีวิตแต่อย่าประมาทเท่านั้นเองนะครับ ก็อยากจะบอกทุกคนอย่างนี้นะครับ ด้วยความ รักและความเป็นห่วงเช่นเดียวกันนะครับ นี่คือข้อมูลข่าวสารดีๆ และผมเชื่อว่าสิ้นปีเราจะไปเคาท์ดาวน์กัน และไปเฉลิมฉลองปีใหม่กันนะครับ เดี๋ยวผมจะเก็บภาพบรรยากาศมาอวดกัน และเราจะ ลุย เริ่มต้นชีวิตใหม่ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า อย่างมีความสุขร่ำรวย และมีความราบรื่นตลอดปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ครับ วันนี้ขอบคุณทุกการติดตามครับ พุทธสวัสดีครับ